นิทานเรื่อง ลูกแกะกับหมาป่า ครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีลูกแกะน้อยตัวหนึ่งที่ชอบเล่นซุกซนและไม่ฟังคำผู้ใหญ่เลย ลูกแกะน้อยมักจะออกไปห่างจากฝูงเพื่อสำรวจบริเวณรอบๆที่อยู่บริเวณนั้น ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งความอยากรู้อยากเห็นของลูกแกะน้อยได้เลย วันหนึ่ง ขณะที่ลูกแกะน้อยกำลังเต้นรำอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันได้ยินเสียงร้องของหมาป่าตัวหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ หมาป่าตัวนั้นเห็นลูกแกะและก็นึกอยากจะเอาไปเป็นเหยื่อ มันจึงเข้ามาใกล้ลูกแกะและหลอกล่อลูกแกะว่า ลูกแกะน้อย อย่ากลัวไปเลย ข้ามีเพื่อนที่จะให้เจ้าเล่นด้วยเยอะแยะเลย แล้วก็มีอาหารมีลำธารให้เจ้าด้วย เจ้าอยากไปเล่นกับข้าไหม ลูกแกะน้อยลังเลอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจที่จะตามหมาป่าตัวนั้นไป ทั้งทั้งสองคนเดินทางออกไปห่างจากฝูง และเมื่อลับตาคน เจ้าหมาป่าตัวนั้นก็ทำท่าที่จะเขมือบลูกแกะน้อย พอลูกแกะน้อยเห็นดังนั้น ก็ได้ใช้ความเร็วและไหวพริบ เพื่อที่จะหลบหนีจากหมาป่าตัวนั้น ได้อย่างหวุดหวิด หมาป่าคิดแค้นใจอยากจะตามลูกแกะน้อยไป แต่ลูกแกะน้อยก็ไปจนลับตาแล้ว ในที่สุดลูกแกะน้อยก็กลับไปยังมันได้เล่าให้แม่ของมันฟังว่า มันถูกหมาป่าล่อลวงไป จะกลายไปเป็นอาหารของเจ้าหมาป่านั้นแล้ว แม่จึงพูดว่า ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็มีทั้งความดีและความไม่ดี เจ้าอย่าได้เชื่อใจใครเป็นอันขาด เพียงเพราะว่าเขาเข้ามาตีสนิทและทำดีด้วย การที่เราระวังตัวและอยู่ด้วยกัน มีความสามัคคีกัน ก็จะทำให้ไม่มีใคร สามารถที่จะทำอันตรายเราได้ ได้ยินดังนั้นแล้ว ลูกแกะน้อย ก็บอกแม่ว่า ต่อไปลูกจะระวังตัวค่ะคุณแม่ และแล้วทั้งสองก็เดินทางกลับเข้าไปที่ฝูง และกินอาหารกับเพื่อนๆ ตั้งแต่วันนั้นมา ลูกแกะน้อยก็ไม่คิดที่จะแยกห่างจากฝูงไปเพียงลำพังอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อใจในสิ่งที่ไม่รู้จัก ควรรู้จักแยกแยะดีหรือชั่ว เพื่อป้องกันตัวเองจากอันตราย